วิดีโอที่ท่านเห็นต่อไปนี้ ผู้อัดได้อัดในขณะเวลางาน อันหนึ่ง ผู้อัดได้เคลียร์งานทั้งหมดที่ผู้อัดทำในช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงมาถ่ายทำคลิปดังกล่าว และยังคงออนสายอยู่ และยังคงออนสายเพื่อรับงานใหม่ในเวลาถัดไปอยู่ ผู้อัดไม่ได้มีเจตนาอู้งาน หรือเขาเรียกว่าไม่ได้อู้นะคะ <laughs> ดิฉันยังคงปฏิบัติงานโดยปกตินะคะ ถ้าเกิดมีงานเข้าดิฉันก็จะหยุดคลิปแล้วก็ถ่ายต่อนะคะ ดิฉันไม่ได้อู้นะคะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน ก็คือถ่ายเวลางานอีกแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าของมันมาส่งเวลาทำงานอีกแล้ว แล้วก็ไม่รอด้วย ไม่รอ ไม่ใช่คนใจเย็น ไม่ใช่ผู้ชายใจเย็นเพราะอะไร เป็นผู้หญิง เป็นตุ๊ส ไม่ใช่ผู้ชายใจเย็นโฟร์มดนะคะ แต่เป็นผู้ชายใจเย็นที่ร้องด้วยสแตมอภิวัตร เลิศนะ เลิศนะ วันนี้มาทำไม ถ่ายคลิปทำไม ก็ต้องแกะกล่องอีกแล้ว มีของส่งมาอีกหรอก ซึ่งแบบบุบเวอร์ กล่องคือบุบเวอร์นะคะ ไม่ต้อง complain นะคะ ถ้าแกะมาแล้วมันแตกถึงจะ complain นะคะ แต่สภาพก็คือแบบว่า ก็ขอให้ผู้ส่งเขาทำมาดีแล้วกัน แกะแล้วดมเลย ไม่ดูโน้ตด้วยนะคะ อุ๊ย รู้เลยว่าอะไร น้ำหอมอีกแล้ว ดิฉันนะคะ เกิดมาเพื่อสั่งซื้อน้ำหอมแล้วตายไปนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากได้อีกเช่นกัน อยากได้มานานแล้วอีกเช่นกัน ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อ แต่แบบ เฮ้ย ถ้าเสียตังค์แล้วเราสบายใจอะ กับแบบเห็นมันเป็นของคนอื่นอะ เราต้องเลือกอะไรอะ เราก็ต้องเลือกเสียตังค์แล้วเป็นของเราแล้วเราสบายใจปะวะ อ๋อ โอเค เขาห่อมาอีกกล่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร เก๋ โอเค สบายใจแล้ว ไม่น่าแตกหรอก อีดอกเปิดมาน้ำโจ่ง น้ำโจ่ง โจ่งนอง น้ำเจิ่งเนาะ เจิ่งนอง <coughs> ไอโชว์ไปหนึ่ง ก็แกะมันในเวลางานเลยสิคะ ใครแคร์ แล้วไงใครแคร์เนาะ อุ๊ย ทำไมกล่องเป็นอย่างนี้ กล่องมันแบบ ยังไม่ได้บอกเนาะว่าคือกลิ่นอะไร คือกล่องมันแบวมากเลยอะ กล่องมันคืออะไร โอ๊ย อุ๊ย ความตอแหล ความตอแหลของกล่องอะ ความตอแหลของกล่องอะ มันเป็นหนังสืออะ แล้วเราเป็นคนเป็น book lover เราเป็นหนอนหนังสือด้วย book lover กินหนังสือเป็นอาหารเหรอคะ คือเราเป็นคนชอบสะสมหนังสือ แล้วแบบดูกล่องนางดี เห็นกล่องเรารู้ไหมว่าคืออะไร เห็นกล่องเรารู้ไหม มันคือแบรนด์ Imaginary Author นะคะ หรืออะไรนะ นักเขียนในจินตนาการเหรอ ประมาณนั้นป่ะ เพอเพอเจอเจอเนาะ อะไรอย่างงี้ ซึ่งกลิ่นนี้คือกลิ่น A Whiff of Waffle Cone กลืนน้ำลายหนึ่ง <laughs> กลืนเลยเหรอ อันนี้ก็คงจะไม่ใช่คลิปที่พูดนานนะ แต่ก็เป็น first impression ไม่ได้พูดถึงโน้ตอะไร เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกัน เอาเป็นว่ากล่องน่ารักมาก กล่องน่ารักมาก แต่ว่าไม่ได้มีซีลอะไรนะคะอ๋อซีล นี่ซีลตรงนี้ <laughs> นิดนึง โอ้ยอย่างนี้จะยังไงอะ คือถ้าแกะขาดก็เสียดายปะ นี่ตัวแรกของแบรนด์นี้เลย เพิ่งเคยใช้เลย เอ้ย เพิ่งเคยมีโอกาสได้ซื้อเลย ฉันชอบอะ ฉันรักนางอะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วแบรนด์นี้มีเยอะนะ มีหลายกลิ่นที่ดีๆ อุ๊ย โอเค โอเค คือความผิดของนี่คือไม่ใช้กรรไกรนะคะ หน้าด้านจะใช้มือแกะเจริญ อุ๊ย โอเค อุ๊ย เปิดมาเป็นอย่างนี้อะ น่ารักเวอร์ เป็นหนังสือนะ เปิดมา โอเค แล้วก็มีแผ่นอันนี้รองไว้อยู่ รองไว้ทำไมคะ อุ๊ย เป็นแม่เหล็กด้วยนะ เวอร์อะ จะเป็นแม่เหล็กทำไมวะ อุ๊ย ของแถม คุ้มตรงนี้เนี่ยแหละ ของแถมคือนอกเหนือความคาดหมายนะคะ ส่วนอันนี้ขวด React First Impression แบล ขวดแบลเวอร์ อุ้ยตรงนี้มันเหมือนเป็นกระดาษอะ กระดาษ เหมือนหนังๆหรอ เหมือนเป็นหนังมากกว่ากระดาษเลยอะ โอ้ เลิศอะ มาดูโน้ตนะคะ อันนี้คือโน้ตอ้างอิงจากขวดเลยนะ มึง อันนี้มันเป็นหนังนะ มันเหมือนจะเป็นหนังๆนะ A whiff of waffle cone แล้วก็มีตาแบรนด์ แล้วด้านหลังเป็นโน้ต อุ้ย มึง เดี๋ยวอ่านโน้ตให้ฟัง วานิลา Heavy Cream Salted Caramel Salted Caramel Amyris ดอกนี้ฉันชอบ Agate ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะ ขอโทษที ไซงอน ไซงอน cinnamon นะคะ อบเชยไซงอน แล้วก็ ไอศครีม chili chili ไอศครีม chili ไอศครีม shop นะคะเต้นทำไมอ่ะ งงอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรอ่ะ ฝาก็แบบแบ๊วอยู่นะ ฝาก็ อุ๊ย ไม่เหมือนไม่ใช่แบบพลาสติกแบบทั่วไป ชม อวย ซื้อมาแล้วอวย อุ๊ย แน่นมาก ฝาแน่นมาก อุ๊ย ทำไมฉันได้กลิ่นเหมือนบ๊วยอ่ะ อันนี้หนัง อันนี้หนังอุ้ยขวดเลิศมากอะไอตรงเนี้ยคือถูกใจมากอะไม่คิดว่ามันเป็นหนังไง เออพอมันเอ้าหนังว่ะเก๋ว่ะเลิศอันนี้เลิศจริงฉีดเลย ใหม่จัด แกะกล่องเว้ยอุ้ย <gasps> อืม โอเค อืม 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 ดมบนฝาแล้วมันมีความเป็นแอลกอฮอล์อยู่นะ แต่แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอบนผิว อุ้ย มึง มึง อุ้ยขวดสเปรย์ดีเวอร์ ฟึ่ง อุ้ย อุ้ย ไม่เสียใจที่ซื้อมาเลยอะ กลิ่นเปิดคือสดใสมากกลิ่นเปิดเหมือน สว่างสว่างอะ กลิ่นเปิดมีกลิ่นน้ำตาลเหมือน Baccarat Rouge แต่ว่า <laughs> มาแล้วหายไปไม่ต้องไปซีเรียสนะแต่ว่าดมกลิ่นเปิดแล้วเหมือน Baccarat Rouge ในช่วงของน้ำตาลหวานๆของนางอะนะเหมือนแต่ก็ไม่ใช่กลิ่นของอันนี้ไม่ใช่ signature ของอันนี้แน่นอน อืม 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 ส่วนตัวแล้วอะ เหมือนกลิ่น กลิ่นมัน ค่อนข้างขนม จน ไปในแนวทางเดียวกับตัว Under Pressure ของ Kerosene แต่อันนั้นคือแบบจัดเต็มกว่าเยอะมาก อันนั้นคือแบบโบม citrus โบมวานิลาหวานโบมเออ honey โบม อันนี้ค่อนข้างน่ารักเลยอะ เว้ยกลิ่นนี้น่ารักมากเลยอะ หอมอะ อุ้ยหอมหอมหวานหวานน่ารักน่ารักอะถ้าพูดว่าเหมือนร้านไอติมอะใช่นะ แล้วก็มีหางๆของความเป็นน้ำตาลไม่ไหม้มั้ง ถ้าจะบอกว่า refer คล้ายๆกับ Baccarat Rouge ไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือน Baccarat Rouge นะคะ อันนั้นคือหวานหวานหวานใสหวานแบบหวานแบบหลุดโลกหวานแบบ แบ๊วแต่เนี้ยมันจะมีความครีมขึ้น กบตีให้นวลขึ้นไม่ใช่เป็นน้ำตาลที่ค่อนข้างแบบน้ำตาล ไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นน้ำตาลรุนแรงขนาดนั้นแต่ มันจะตบกลบกับด้วยความเป็น ครีมครีมข้นๆหอมค่ะแต่ว่าความหวานก็ยังคงใสๆอยู่ ความหวานไม่ได้ refer ถึง honey เหมือนอย่างของ Kerosene อะอย่าง Unknown Pleasure อะฉันดมแล้วรู้สึกว่าหวานแบบ honey เลยอะ honey tonka bean อันนี้น่าจะเป็นคาราเมลหรอหรือยังไง หอมนะคะ อุ้ยหอมมากเลยอะ เดี๋ยวต้องลองมัน die down แล้วก็อยู่กับเราไปทั้งวันดูก่อน แต่กลิ่นเปิดคือประทับใจมากแล้วคลิปนี้คงจะไม่ได้ถ่ายยาวเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเท่านี้แล้วเดี๋ยวมีโอกาสมารีวิวมาอยากถ่ายแบบ first impression แบบทำหน้าอย่างเงี้ย ทำหน้าอย่างเงี้ยใส่อะอยากถ่ายแค่นี้แหละ หอมหอมหอมแล้วเริ่มหวานขึ้นเรื่อยๆ ใน Fragrantica เขาเขียนว่าจะเหมือน Replica by the Fireplace อย่าไปเชื่อเขานะคะ ไม่เหมือนนะคะไม่เหมือนเลยนะคะความหวานของ Replica มันออกมันมากกว่านี้ค่ะอันนี้มันดูใสกว่าความหวานของ Replica by the Fireplace ตอนท้ายเนาะเปิดมันจะเป็น woody เนาะตอนท้ายของเขามันจะมีความหวานที่มันขึ้นมานิดนึง ไม่ได้ใสเท่านี้ มีเนื้อมากกว่านี้ แต่นี้มันเหมือนความหวานที่ใสๆบางๆเหมือนแบบเหมือน waffle cone จริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าเหมือน waffle cone อ่ะมันจะมีใน Kerosene ตัว Unknown Pleasure มันจะมีกลิ่นที่เหมือน waffle cone แต่อันนั้นอ่ะ ชัดเจนในความเป็นน้ำผึ้งสำหรับเรานะเหมือนเป็นน้ำผึ้งแบบหนักๆมากกว่า tonka bean หนักๆมากกว่า แบบวานิลาหรือมองเห็นทะลุปุโป่งว่าแบบมันเป็นอะไรแบบชัดๆมากกว่า แต่อันนี้โอเคเพิ่งฉีดด้วย เราว่ามันมีความรู้สึกเหมือน Unknown Pleasure มากกว่า By the Fireplace เยอะเลยอะ By the ไม่ใช่เลยอะไม่เหมือน By the Fireplace เลยอะ เดี๋ยวอาจจะต้องลองเทียบ กันดู แต่ว่าเป็นกลิ่นหวานที่น่ารักมากน่ารักมากแบบ อุ๊ยหอมอะ ชอบอันนี้เลย แล้วเดี๋ยวใช้ทั้งวันแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งให้ดูให้ฟังกันนะคะว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เท่านี้ก่อนเพราะว่าทำงานอยู่ <laughs> แต่แอบแวะมาหุ้ยแต่ชอบอะแล้วก็ สวยแต่ อี เดี๋ยว แล้วก็เป็นเหล็กอุ้ยเป็นเรื่องมีกลิ่นหนึ่ง ต่อรีวิวต่อ กลิ่นชื่อว่า The Cobra and the Canary งูกับนก หยอก ฉีดปุ๊บกูโดนล่าเลยไหมหรือยังไง จะชื่อกลิ่นเก๋นะ The Cobra and the Canary Cobra ก็งู Canary ก็นกเนาะนกที่มันร้องเพลงได้นก Canary โอ้ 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 Oh my god โอ้ ฉันอาจจะต้องมาสนใจน้ำหอมแนวนี้บ้างแล้วแหละ โอ้ Oh my god อันนี้ไม่รู้โน้ตเลย ไม่เคยอยู่ในความสนใจ โอ้ เป็นหนังกลิ่นเป็นหนัง หนังงู แล้วตีด้วยความเป็น floral เป็นหนังกับ floral ติดความหวานหวานมันๆด้วย เฮ้ยกลิ่นนี้เลิศนะ เป็นหนังที่ เข้าใจง่ายอ่ะ เออดีว่ะกลิ่นนี้ดีว่ะ รักเลยอ่ะ ชอบนะ แปลกดี ไม่ได้อยู่ในแนวกลิ่นที่เรารู้สึกอยากจะลองเขา แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจได้ ไม่แน่ใจว่ามันมีกลิ่นประมาณนี้ในกลิ่นอื่นไหม เพราะว่าไม่เคยลองแนวนี้ แต่ว่า ถ้าเทียบกับกลิ่นหนังหนักๆ อย่างพวกTuscan Leather ของ Tom Ford หรือ Ombre Leather ของ Tom Ford อะไรพวกเนี้ย ปกติกลิ่นหนังดิฉันไม่ค่อยได้ดมเนาะ เออ อาจจะ refer ถึงแค่ Tom Ford อย่างเดียว แต่ว่า รู้สึกว่าอันนี้เป็นกลิ่นหนัง หรือ White Suede เอง White Suede ก็ค่อนข้างเป็นหนังกลับที่ชัดเจน แต่เป็น mix ของความเป็นเครื่องเทศ รู้สึกว่าอันนี้เหมือนหนังที่แบบ เป็น floral หรอ แล้วติดความกลมกล่อมอะไรบางอย่างหรอ ความนัว กูความมันมันนัวนัวอะไรสักอย่าง หวานนะ ออกแนวไปทางหวานนะ แต่ว่าไม่ใช่หวานแบบผู้หญิงนะ หวานในเชิงรสชาติอะเออ หวานมันนัวอะไรเงี้ย เหมือนมันนัวอะไรเงี้ย อืม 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 โอเค อันนี้ฉีดมา14นาที โอเค ถามว่าฉีดมา14นาที มันเริ่มได้แล้วแหละถามว่าเหมือน Replica ไหม คล้ายๆ เริ่มนึกถึง Replica ได้ แต่ Replica หนักกว่า มีเนื้อกว่าจริงๆ อันนี้ค่อนข้างเบากว่า แล้วเดี๋ยวลองวันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวลอง ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวแยก เพราะว่า อยากรีวิวแยกทำไมเนี่ย อันนี้เป็นรีวิวแกะกล่องนะคะ ไม่ได้มีโน้ตอะไรขึ้นมาให้ดูนะคะ ก็เท่านี้แหละ ดิฉัน 15 นาทียังไม่มีงานเข้านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาฟ้องร้องดิฉันนะคะ ดิฉันทำงานนะคะ แค่ไม่มีงานเข้ามาเฉยๆดิฉันก็ถ่ายคลิปนะคะ <laughs> ก็ไปแล้วสวัสดี หอมนะ มี hint ของ By the Fire Page อยู่ คล้ายๆ แต่ว่าสว่างแล้วก็แซ่บๆซ่าๆมากกว่า โอเค เดี๋ยวมาพูดให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะต้องลองทั้งวัน แล้วลองเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะมาพูดพร้อมๆกัน อะไรยังไงนะคะ เออ <laughs> โอเค บ๊ายบาย สวัสดีจ้า จะปิดโทรศัพท์แต่ว่าเลื่อนคอมเป็นบ้าแล้ว เออ bye bye